น่าเป็นไร แล้วแพนี้มันทำไมไม่ไม่ไปอะ มาครับวันนี้ สะพานมอญ ยาว ห้าร้อย เมตร ดูครับ โอ้โห บรรยากาศตอนเช้าครับ หลังฝนตก มีหมอกด้วย สวัสดีครับสะพานมอญครับอ่ะ นี่เกืออ่างวัชรีลงกรณ์ครับ หมายนี้โดเยอะครับ เดี๋ยวสายๆหน่อย มีเรือออกเปล่าไม่รู้ สวัสดี สิบเจ็ด คนดูครับ ฝาก
ใช่เราไม่เคย
กดแชร์ไปด้วย
แต่ผมเห็นในยูทูบอ่ะมันขับไปข้ามสะพานนี้ดิมันมองสะพานได้เยอะสะพานเนี่ย เออ ว่าเราจะเลือกเดินเดินอย่างนี้
โอ้โห สวัสดีทุกท่านครับ
แต่เราไม่เคยมาไง ใช่
นี่เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งมอญครับ ตอนนี้เราพักอยู่ฝั่งไทย
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวเราจะไป ดูครับของมอญทั้งมีทั้งโจ๊กทั้งอะไรครับ
ได้รู้
นี่ครับบรรยากาศยามเช้า สามสิบสี่ ครับ นี่เป็นไง อย่างสวยงามครับ ตอนนี้อยู่ที่กาญจนบุรี สังขะ in Thailand ไทย ไทยแลนด์ นี่ครับ ดูบรรยากาศ โคตรชิลครับ หลังจากฝนตกเมื่อวานก็จะ อากาศก็จะมีพวก หมอกขึ้นอย่างเงี้ยแหละ นี่ครับไปเดี๋ยวเราเดินต่อกันไปครับสะพานมอญ เราจะไปเบรคฟาสต์กันครับ ฝากกดฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ วันนี้นี่เราจะออกหมายไปไหนนะครับนี่ เขื่อนวชิรลงกรณ์ครับปลาชะโด แน่นอน เดินไปเรื่อยๆครับ อืมสวัสดีทุกท่านครับ ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ มานี่เดี๋ยวเราพาไปดูสาวๆกันดีกว่า ว่าจะ สาวๆมอญจะเป็นไงบ้างครับแต่งชุด
โอ้โหดีไม่ตกรูสะพาน ไปไปไปตรงนู้น
ยืนกลางสะพาน เอาลูกถ่ายข้างหลัง
ไปครับ go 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 Welcome to Thailand in สังขบุรี กาญจนา เอ้ย กาญจนบุรี อ๋อเรื่องหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสอง มาดูครับ
ถ่ายพระอาทิตย์นี่ก็สวยนะเว้ย
นี่ครับ ในสะพานมอญครับดูเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดครับในประเทศไทย
ถือนะถือ โอ้โห ไม่ต้องไปน้ำตกเลย
ดู
สองอันเราเนี้ย อ่ะให้พี่ออยถือให้พี่ออยถือ
<coughs> ไปครับเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะไปข้ามมาฝั่งมอญแล้วนะครับ จะไปกินโจ๊กนั่งยองครับ มาครับสวัสดีครับสวัสดี ทุกท่านครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ นี่ครับวันนี้เรานี่บรรยากาศฝั่งมอญครับวันนี้บ้านของแท้ครับ ฝั่งนู้นจะ แต่อยู่ในประเทศไทยหมดนะบรรยากาศหมอก ยามเช้า คนเดินครับ แต่งชุด นี่ไป นี่ครับเราจะลังข้ามสะพานมอญมาถึงฝั่งมอญแล้วครับ อันนี้จะเป็นฝั่งมอญตลอดแนวนะครับ จะเป็นบ้านบ้านจะเป็นเป็นกึ่งไม้กึ่งสังกะสีนะครับเนี่ยจะไม่เหมือนฝั่งไทยอันนี้จะเป็นเหมือนชุมชนมอญนะครับ
ทำไมตรงนั้นหนาวจัง
ช่างมาเวอร์มันแค่
ขนลุก
มันแค่ข้ามฝั่ง
ขนลุก
ขนลุกดิเจอที่พักเก่าอะมาแล้วครับนี่ดูนี่บรรยากาศนี่ฝั่งนี้จะมีของขายที่เยอะเลยครับ ฝากกด Subscriber นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วย Welcome to Thailand in สังขบุรี กาญจนบุรีเมื่อเช้าเราก็ไปตักบาตรมาเป็นที่เรียบร้อยครับมันนี่มีชุดขาย แต่ที่นี่มีเช่านะครับ ดูอาหารเช้าที่นี่ครับว่ามีอะไรบ้าง
รูปออกมาจะสวย เนี่ยคนนี้อยู่หน้าใช่ไหมคนนี้มาข้างนี้ คนนี้ก็ไปโยกไปข้างโน้นคนนี้ก็โยก
นี่ครับ ดู นี่ครับ เราข้ามมาฝั่งมอญแล้วผมและนี่หลวงพ่ออุตมะอืมบรรยากาศนี่ครับ นี่ข้ามมาฝั่งมอญเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โห ดูดิ นี่เฮ้ยไม่ต้องหรอกนางนี่ครับเรามาแล้ว นี่ครับโจ๊ก นี่ไงข้าวโต๊ะเนี่ย โจ๊กมอญร้อนแท้ๆ ดู มีมีที่วางบอร์ดซูซินี่ครับ ร้านประโยคขนมจีนน้ำหยอดู โอ้โห
มันไม่เป็นอะไรวะ
ฝั่งนู้นก็มีนู่นก็มี นี่ก็มีเราเอาไหน เดินไปดูก่อนไหม
ใส่บาตรดีปะฝั่งนี้เรายังไม่ได้ใส่เลยนะเว้ย
เออ เหมือนกันแหละ เออ
ตรงนี้มันจะร้อนปะวะ
ร้อนดิ ไปข้างในมีป่ะ เดิน
นี่ตรงนั่งร้อน
เออ ไปดิ
เออก็
นี่ครับมานี่โจ๊กนั่งยอง นั่งยองไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาพัก โจ๊กก่อน มีกา ทั้งชากาแฟ เดี๋ยวมาดูครับว่านั่งยองหรือนั่งสูงดี เดี๋ยวขอ นี่ครับ เออ ๆ ๆ ๆ มาเดี๋ยวเราพักกินข้าวก่อน โอ้โฮ ดูมีกรอบอย่างเยอะ บรรยากาศร้านครับ
เอาเอาปลาทั้งโก
มีอะไรบ้าง นี่มาครับ เดี๋ยวมาดู นี่เมนูครับสั่งข้าว
มีชาพม่า
เออเอาชาพม่าแก้ว
ร้อนหรือเย็น
เอาร้อน อืม เอา ข้าวราด มันมีอยู่ว่าข้าวราดแกงฮังเลไก่อะ
ข้าวราดแกงฮังเลไก่นะ
อืม นี่ครับเมนู เดี๋ยวเราพา เดี๋ยวจะเดินไปดูแป๊บนึง เอาโจ๊ก เอาโจ๊กมา โจ๊กมาด้วย ลืม มันมีนี่อยู่ โจ๊กธรรมดาอันหนึ่ง
โจ๊กธรรมดาไม่ใส่ไข่นะ
ไม่ เอาใส่ไข่ด้วย
ไข่ลวกเอาปะ ไข่ลวกธรรมดาเอา
เออเออเออ เอา เอา ไปเดี๋ยวเราพาไปเดินดูสะพานมอญกันครับ เดี๋ยวค่อยมาทานข้าว นี่ชุดใส่บาตร
วัดมันจะอยู่ทางนู้น ไปบนสะพานเลยลูก ไปที่สะพานดีกว่า
ถ้ายังอยู่ทางนี้ค่ะ ถ้าเราจะไปใส่บาตรไปทางนี้ก่อน อันนี้เอาไว้
เนี่ยร้านปิด
ไปครับ นี่ โอ้โห นี่ครับสะพานมอญ ไปเดี๋ยวเรา ดูวิวแม่น้ำกันครับ โหลดแบบดิจิตอลดิจิตอล
ก็เอาเริ่มตรงนี้อย่าไปกินพื้นเยอะ
ฝากกด Subscribe ด้วยครับ นี่ไป อ๋อ <chuckles> อ๋อโอเค <coughs> มาดู
หนึ่ง สองสาม สวย เปลี่ยน act ด้วยนะ เปลี่ยน act อย่างนี้มั่งอย่างนี้มั่งโยกไปโยกมาสลับที่
ขออภัย
มันจะได้ภาพหลายภาพไม่งั้นกูก็จะอยู่ที่เดิม
โทษครับ ไปกลับ ดูครับ บรรยากาศใส่บาตรครับนี่ดู มอญอย่างอลังการงานสร้างครับ อลังการงานสร้างครับมอญ
ร้านนี้ร้านนี้
ดูน้องๆครับ น้องๆ อ้าวไปไหนแล้ว
ลูกค้าท่านใดที่มีแผ่นยาวมาให้น้องเสื้อสีม่วงนะคะ
ได้ยัง ไม่เราตั้งได้เราอันนี้ก่อน
เออจะอากเลยฮะ
พูดว่าลูกกูพักผ่อนในโอ๊ตแม่ลูกกูใส่พักกลับบ้านแล้ว
<coughs> น้ำโต๊ะ ยี่สิบเอ็ด อ๋อ ข้างหน้าใช่ไหมครับ?
อะไร เท่าไหร่
มีคนเมื่อกี้เขาบอกให้
ว่า
ว่ามีคนนั่ง
ครับ โอ้ย มาครับนี่ โอ้โฮ อย่างน่ากินนะครับ
อยากให้เขาด้วยนะ
อืม โอ้โฮ ขอบพระคุณนะ กด Subscribe ครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เอาดูก่อน โอ้โฮ มาดูครับนี่โต๊ะนั่งยองครับ <clears throat> กินไปด้วย ถ่ายไปด้วย
แล้วเราต้องใส่อะไรบ้างวะ
นี่ไง หมี่กรอบนี่ไง
โจ๊กมันเป็นโจ๊กธรรมดา แล้วข้าวเช้าที่โรงแรม
อ้าวเหรอมีด้วยเหรอ
กินสักขนาดนั้นเลย
มันมีด้วยเหรอ เจาะเอ่อ
เออ
มีอะไร
อันนี้เราจะกินแค่ลองลองท้อง
โรงแรมเบรกฟาสต์อีกเหรอ นี่นะ นี่ครับ ฮังเลไก่ อื้อฮือ อันนี้หมูชัด ๆ ฮังเล กินทุกอย่าง นี่ ไข่ลวกครับ เดี๋ยวต้องรีบกินรีบก่อน เผื่อใส่บาตรทัน เผื่อใส่บาตรทัน ไข่ลวก กินทุกอย่าง นี่ดู <coughs> โจ๊ก มี หอม แล้วก็มีขิงครับ อันนี้ อันนี้อะไรอะ
ไม่รู้จัก
ฮะ
ไม่รู้จัก
เออ
ปาท่องโก๋
อ๋อ ก็ เออ ก็เขานึกว่าเขาจะเรียกอย่างอื่น นี่ตัวหมี่กรอบไม่อั้นครับ อื้อฮือ ดูหมี่กรอบไม่อั้น จ้วงครับ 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 ลองดิ นี่ ไข่อีกแล้ว โจ๊กไข่อีกแล้ว อื้อฮือ
ยังไม่ใส่อันนี้ มันไม่จืด
ไม่เป็นไร อืม อืม ครับ สุดท้ายครับ ปาท่องโก๋อะไรเนี่ย ชาพม่า
เอาชาดี
นี่มีชาเลย มีชาฟรีด้วยนะ ชาพม่า อืม อื้อฮือ เย็นฉ่ำเลย ไม่ได้ร้อนนะ นี่ชาพม่า หอมด้วย นี่ ปาท่องโก๋ ไป เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ ในสะพานมอญครับ เดี๋ยวเจอกัน ไปแล้ว